สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบายboopayaนะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับจะเป็นช่วงคิวของชาวเมษและก็ลัคนาเมษในเรื่องของการอธิบายดวงดาวนะครับที่มีผลต่อชาวเมษเดี๋ยวเรามาดูกันในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยา 1-15 กันยา 2566 นี้จะเกิดอะไรขึ้นกับชาวเมษกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก็ฝาก ในเรื่องของการดูดวงส่วนตัวนะครับสำหรับใครต้องการดูแบบแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya นะครับ59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ที่เรามาดูกันนะครับอิทธิพลของชาวเมษแล้วก็ลัคนาเมษมีอาณาเขตนะครับอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวอังคารเลข 3 ได้โคจรนะครับไปอยู่ในภพเรือน อลินะครับเป็นตำแหน่งมหาจักรอยู่ในเรือนอลิจริงๆแล้วดูเหมือนเสียใช่ไหมแต่ตามจริงไม่เสียแถมได้ตำแหน่งด้วยนะครับดาวอังคารเนี่ยเป็นตำแหน่งมหาจักรและยังเป็นตำแหน่งอุดมปัสสวะราศีด้วยนะครับแปลว่าชาวเมษและคณาเมษได้ในเรื่องของอุดมเกณฑ์ดาวประจำตัวไปอยู่ในเรือนอลิกับบุกบาฟาฟันแล้วมีผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีคำว่าอลิไม่ได้แปลว่า เสียเสมอไปนะครับในทางโหราศาสตร์ไทย ในทางชั้นสูงเขาจะไม่ทายแบบเรือนอลิมรณะวินาศแปลว่าเสียทั้งหมดนะครับมันมีข้อเสียก็จริงแต่มันก็มีข้อดีด้วยนะครับมีข้อดีด้วยและยิ่งมีตำแหน่งมหาจักรรองรับเนี่ยยังไงคุณก็มีโอกาสที่จะมีความสำเร็จได้สูงมากๆดีกว่าคนอื่นด้วยซ้ำนะครับบุกบาฟาฟันแล้วมีผลลัพธ์ในสิ่งที่ดีหรือบุกบาฟาฟันแล้วมีเกียรติยศมีชื่อเสียงนะครับเพราะดาวมหาจักรเนี่ยส่วนมากนะครับดาวมหาจักรจะได้เป็นดาวที่หมายถึงในเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงนะครับแต่มันจะต้องวิ่งเต้นมันจะต้องได้มาด้วยความสามารถได้มาด้วยการแบบบุกบั่นนะครับอย่างที่โบราณเขาบอกว่า ดาวมหาจักรคือฟักตัวขึ้นเป็นใหญ่กว่าจะได้บุกบั่นฟันฉงเฉงนะครับแต่ จะได้ยศหน้ายำเกรงอะไรประมาณนี้ แปลว่าเราจะมียศมีชื่อเสียงมีความสำเร็จนะครับในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างประสบความสำเร็จได้แก้ไขสถานการณ์ได้นะครับแต่มันจะมีข้อแม้อยู่นิดนึงคือดาวอังคารเป็นมหาจักรเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนิดนึงแล้วกันนะครับหรือในเรื่องของการใช้อารมณ์กับวาจาสิ่งต่างๆเนาะนอกนั้นก็ถือว่าไม่มีอะไรน่าห่วงมากเนาะก็ระมัดระวังเรื่องความหุนหันพลันแล่นนิดนึงแหละว่าการคิดการทำอะไรพยายามแบบตรึกตรองให้ดีก่อนแล้วก็อย่าพยายามคะนองในเรื่องของคำพูดเท่านั้นเองนอกนั้นถือว่า ไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีสุดๆเลยนะครับเนาะประมาณนี้อันมรณะเนี่ยนะครับดาวอังคารเนี่ยเป็นมรณะไปอยู่ในเรือนอริด้วยเนี่ยก็แปลว่าปัญหาอุปสรรคนะก็สามารถผ่านพ้นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับแก้ไขได้นั่นแหละทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของ การเงินนะครับเอาอันนี้หนึ่งพฤหัสกับราหูกุมนะครับชาวเมษอยู่เนาะแปลว่าชาวเมษลัคนาเมษเนี่ยมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มเป็นทิศทางที่ดีขึ้นเพราะว่าดาวพฤหัสบดีหมายถึงการพัฒนาการเติบโตการต่อยอดเนาะส่วนราหูมาจากภพเรือนลาภะแปลว่าการที่ตัวคุณเองติดต่อสื่อสารกับต่างถิ่นแดนไกลจะประสบความสำเร็จใครที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศจะประสบความสำเร็จมากขึ้นนะแล้วก็ใครที่มีในเรื่องของ การพลิกแพลงสถานการณ์กับในเรื่องของ โดยทั่วไปเนี่ยมันจะสามารถผ่านพ้นได้เปลี่ยนแปลงได้แล้วก็สุดท้ายสำเร็จได้ประสบความสำเร็จค่อนข้างแบบดีงามนะครับสำหรับชาวเมษก็ไม่ต้องกังวลมากเลยนะครับมีดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นความสำเร็จเนี่ยอยู่ในเรือน ลัคนาเป็นตำแหน่งโกมุตเกณฑ์แต่มีดาวราหูเนี่ยเข้ามาด้วยก็จะทำให้เหมือนกับว่ามันก็จะมีในเรื่องของการต้องพลิกแพลงสถานการณ์ถึงจะไปในทิศทางที่ดีอย่าสุดโต่งไปทางใดทางหนึ่งจนเกินไปพยายามเดินสายกลางแล้วชาวเมษจะไปในทิศทางที่ แบบ positive สุดๆเลยนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของ การเงินกันบ้างอิทธิพลการเงินของชาวราศีเมษคือราศีพฤษภนี่แหละก็ไปอยู่นะครับดาวศุกร์ถอยหลังนะครับจากราศีสิงห์เข้าสู่ราศีกรกฎเป็นตำแหน่งราชาโชคอีกนะครับ ตามจริงเนี่ยดาวศุกร์เป็นราชาโชคเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีงามมากๆเลยนะครับดีที่สุดในราชาโชคคือดาวศุกร์เนาะเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยนะครับไปอยู่ในราชาโชคแปลว่าตัวคุณเองอาจจะมีโชคมีลาภเรื่องการเงินนะครับมีโชคมีเสน่ห์มีแบบเหมือนในเรื่องของการเงินประสบความสำเร็จมากขึ้นกุมกับดาวเกตสุริยาตอีกบอกเลยว่าการเงินสะพัดนะครับมาแบบ เขาเรียกไงดีล่ะเหมือนกับการเงินได้แบบเหมือนได้แล้วได้อีกอะได้ double เลยแบบนี้เป็นต้นดาวเกตเนี่ยนะครับเป็นดาวที่เป็นกระแสสัมพันธ์นะครับทำให้เกิดลักษณะของการมีโชคลาภมีเรื่องการเงินนะครับมีในเรื่องของน้ำเมตตามีในเรื่องของความสำเร็จนะครับในเรื่องของสิ่งต่างๆเข้ามาเยอะแยะมากมายไปอยู่ในเรือนพันธุมีโอกาสก่อร่างสร้างตัวมีโอกาสเรื่องของความมั่นคงเรื่องการเงินนะครับมีโอกาสที่จะ กู้เงินนะครับบางคนอาจจะกู้สินทรัพย์เรื่องการเงินไปลงทุนหรือไปในเรื่องของการซื้ออสังหาต่างๆจะประสบความสำเร็จดีนะครับแต่ก็ต้องพยายามแบบวิ่งหลายๆที่นิดนึงเนาะแล้วจะประสบความสำเร็จดีนะครับก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปบางคนอาจจะขายที่ดินขายอสังหานะครับได้เงินก้อนแบบนี้ก็ได้นะบางคนขายคอนโดขายบ้าน นะครับขายที่ดินอย่างเงี้ยจะประสบความสำเร็จค่อนข้างเยอะได้เงินก้อนใหญ่เนาะ บางคนได้2ต่อเลยนะได้แล้วได้อีกอ่ะประมาณนี้นะครับถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับชาวเมษนะก็บอกไว้เลยว่าต่อยอดในเรื่องของการเงินให้ดีนะครับแล้วคุณจะได้การเงินแบบปังๆเลยทีเดียว ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับในเรื่องของดาว การงานเนาะดาวการงานนะครับสำหรับชาวราศีเมษก็คือราศีมังกรของได้ดาวเสาร์เลข7นะครับได้โคจรอยู่ในที่ภพเรือนลาภะก็บอกอยู่แล้วลาภะแปลว่าโชคลาภความสำเร็จแปลว่า สิ่งที่ดีนะครับหรือว่ามีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของการงานนั้นประสบความสำเร็จมากขึ้น แต่ดาวเสาร์เนี่ยได้โดยลักษณะที่ว่า 1. ได้จากการวางแผน 2. ได้จากการที่ตัวคุณเองนะครับทำอาชีพของดาวเสาร์จะได้แบบทวีคูณแต่ใครที่ไม่ได้ทำ ในเรื่องของดาวเสาร์ก็จะได้คุณในลักษณะในระดับหนึ่งนะครับก็มีโชคมีลาภดีแต่มันไม่ได้แบบสุดๆแต่ถ้าจะสุดๆคือดาวเสาร์ถามว่าดาวเสาร์คืออะไรนะครับอาชีพของดาวเสาร์คือ 1 วิศวกรนะครับหรือทำพวกโรงงานเครื่องจักรนะครับหรือพวกที่ทำเกี่ยวกับ เขาเรียกอะไรดีล่ะเหมือน ก่อสร้างนะครับหรือในเรื่องของ เขาเรียกอะไรล่ะสาธารณูปโภคอะไรประมาณนี้นะครับจะได้สิ่งที่ดีเนาะวัสดุอะไรแบบเนี้ยก่อสร้างต่างๆเนี้ย เกี่ยวกับพวกเนี้ยจะได้ดีนะครับโรงงานต่างๆอะไรเงี้ยจะประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงมากๆเลยวิศวกรอะไรเงี้ยจะดีนะครับส่วนใครที่ไม่ได้ทำอาชีพเหล่านี้ก็ไม่ต้องน้อยใจได้ทุกอาชีพแต่หมายถึงว่าจะเด่นมากที่สุดก็คือเรื่องของพวกอาชีพดาวเสาร์ที่บอกไปข้างต้นนะครับส่วนอาชีพอื่นๆก็ถือว่ายังพอไปได้ในทิศทางที่ดีนะครับแต่คงไม่ได้แบบดีเท่ากับอาชีพดาวเสาร์ที่บอกไปเมื่อกี้นะจริงๆอาจจะมีมากกว่านี้แต่ผมก็แบบจำไม่ค่อยหมดนะมันเยอะมากเกินไปจำได้แต่อาชีพหลักๆที่บอกไปเมื่อกี้แล้วกันนะครับ ก็ถือว่ามีโอกาสมีแนวโน้มเป็นทิศทางที่ค่อนข้างดีแล้วก็เด่นมากๆเลยคุณเองอาจจะมีโครงการการคิดการทำอะไรต่างๆมักจะมีความสำเร็จได้แต่คุณอาจจะต้องแบบเอาจริงเอาจังกับ ตรงนี้มากหน่อยแล้วกันเนาะดาวเสาร์เนี่ยนะครับหมายถึงความจริงจังเนาะก็เวลาโคจรก็ไปอยู่ในเรือนลาภะก็แบบ จริงจังกับเรื่องลาภผลรายได้การทำงานต่างๆเล็งมาที่ดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพุธเนี่ยเป็นในเรื่องของการที่เราอยากจะมีโครงการการคิดการริเริ่มดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นเกษตรอยู่ในเรือนปุตตะมีการติดต่อมีการสื่อสารนะครับมากขึ้นติดต่อแดน ทั้งแดนใกล้และแดนไกลนะประสบความสำเร็จดีนะครับเนาะประมาณนี้ก็โอเคถือว่าเป็นแนวโน้มเป็นทิศทางที่ค่อนข้างแบบไปในทางดีมากๆเลยนะมีการติดต่อสื่อสารกับบริวารนะครับลูกน้อง นะครับหรือมีในเรื่องของการคิดการทำโครงการต่างๆเนี่ยมีโอกาสติดต่อสื่อสารทิศทางที่ค่อนข้างดีแต่มีข้อเสียเล็กๆคือคุณอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการติดต่อสื่อสารกับบุตรบริวารบางทีอาจจะเกิดความผิดพลาดนิดนึงให้เราต้องปรับต้องแก้ไขสักนิดนึงแล้วกันนะครับบางทีอาจจะคิดหรือเข้าใจตรงแบบไม่ตรงกันแล้วก็อย่าใจร้อนเกินไปประมาณนี้อันนี้คือข้อเสียเล็กๆให้เราต้องนำไปแบบ พัฒนาตัวเองแล้วกันนะครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องสุดท้ายคือเรื่อง ความรักกันบ้างอิทธิพลความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวเมษก็คือราศีตุลของได้ดาวศุกร์เลข6นะครับโคจรไปอยู่ในภพเรือนพันธุและร่วมกลุ่มกับดาวเกตเป็นราชาโชคบอกเลยว่าความรักความสัมพันธ์เป็นอะไรที่ดีงามมากๆนะครับมีความสุขความหวังความรักความสัมพันธ์ลงตัว คนรักคู่ครองนะครับห่างหายไปในอดีตมีโอกาสที่จะมี การติดต่อกลับมาการคุยกันการติดต่อสัมพันธ์มากขึ้นนะครับใครที่โสดมีโอกาสเจอคู่แบบปุบปับฉับพลันนะครับมาแบบกระทันหันเลยแบบนี้เป็นต้นนะครับบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบดูแบบโอเคมากๆกับในเรื่องของความสัมพันธ์แต่นิดนึงนะครับต้องระมัดระวังนิดนึงอย่าจุกจิกเกินไปนะครับเพราะว่าบางทีเราอาจจะมีความรู้สึกหงุดหงิดได้ในบางครั้งบางทีเราคาดหวังเกินไปทุกอย่างมันดูดีนะแต่เรายิ่งดูดีมันก็ยิ่งคาดหวังไงถูกไหมดังนั้นอย่าคาดหวังจนเกินไปนะครับให้มันเป็นไปตามสถานการณ์ดวงเราดีแล้วเราไม่จำเป็นต้องคาดหวังมากเกินไปแล้วก็ไม่ต้องแบบเหมือนทุกอย่างต้อง perfect หมดถูกไหมเราไม่ต้อง perfectionist ขนาดนั้นนะครับเราก็ให้มันเป็นไปตามสถานการณ์เดี๋ยวทุกอย่างจะค่อยๆปรับและลงตัวเข้าที่ได้ดีนะครับเพราะว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่ชาวเมษลัคนาเมษเนี่ยเป็นอะไรที่มีความสุขและสมหวังมากๆนะครับความรักความสัมพันธ์จะค่อนข้างเติบโตและพัฒนาไปในทิศทางที่ดีบางคนอาจจะมีโอกาสที่จะมั่นหมายได้แต่งงานได้นะครับเพราะว่าช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่คุณกับคู่ครองคนรักเนี่ยสามารถที่จะแบบ คิดหรือทำอะไรไปในทางเดียวกันและก็มีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังที่ลงตัวนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะพบปะเจอกันมากขึ้นสำหรับใครที่อาจจะดูห่างไกลกันหรือไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันเนี่ยมักจะดูมีโอกาสที่จะมีแบบได้โคจรมาเจอกันดีขึ้นนะครับแล้วก็เดินทางไปมาหาสู่กันมากขึ้นมีความรักความสัมพันธ์มีเสน่ห์เมตตานะครับมีในเรื่องของคนนิยมชมชอบคนรักคนแบบดูแล้วเหมือนติดตาตรึงใจดีสำหรับชาวเมษเลยแบบนี้เป็นต้นนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีงามก็พยายามนะครับ ทำตัวเองให้ดูดีมีคุณค่าแล้วเราจะได้รับคุณค่าในสิ่งที่เราควรจะได้รับเนาะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับขอบคุณครับ